โอ้มีลวดลายเหมือนของจริงเลย
ของเซนิสึมันเป็นลายพี่
ดูนะ นี่ ดูสิ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
แล้วทำไมผมเป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วเป็นหนูเป็นทันจิโร่พี่เป็นเซนสึเป็นอากา
แล้วน้องหอมอะคะ
เป็นคามาโดะเนซึโกะส่วนต้นน้ำเป็นคามาโดะทันจิโร่
หรอ เรื่องดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม
ใช่
แล้วอะไรอยู่ในกล่องเอ่ย
โมเดล Figure
Model อันนี้คือเพิ่งสั่งมาสดๆเลยใช่ไหม
เกอร์
ยังไม่ได้แกะเลย เราจะมาดูพร้อมๆกันเลยใช่ไหม
ใช้ร่างกายค่ะแม่
อ่าพี่โต้ใช้กรรไกรตัดกล่องเลย ต้นน้ำกับข้าวหอมห้ามทำนะ เราพี่โต้โตแล้ว ทันทันทัน
มีสองอันเลยอ่ะ
ลุ้น
อาซึมะเซนิสึ
ลุ้นหนักมาก
อันนี้ของทันจิโร่ ส่วนนี้ เนซึโกะ
เนซึโกะ
แกะแล้วนะ
แกะเลยไหมเนี่ยอุ้ยอยากได้มานานแล้วเนี่ย
โอ้ยแกะเลยไหมแต่แต่
มีความชอบมากใช่ไหมเรื่องเนี้ย
แต่ตัวอะไรอ่ะ
ว้าว อันนี้เป็น Model นะคะทุกคน
อันนี้ทันจิโร่
ทันจิโร่เนซึโกะ
อันนี้ คามาโดะ
แล้วก็ อันนี้อะไรครับพี่โล
อานาซึมะเซนิสึ
นี่แม่มีดาบนะ มีเพิ่มเติมอย่างนี้มีดาบให้เพิ่มด้วย ใหญ่กว่าที่ Model
โว้ใหม่
นี่ของใคร ดาบสีดำเป็นของ
แกะ
ทันจิโร่ใช่ไหม แกะได้เลยครับ
ของหนูเป็นดาวสีขาว
ดาบสีขาว
เอ้าทำไมเกิดโอ้โห
ส่วนของน้องหอมนะคะ
ไม่มี
ไม่มี ก็คืออันนี้นะคะ เราเอา Model มาเล่นกันก่อน แล้วส่วนของจริงก็คือชุดใช่ไหม ของน้องหอมจะมีชุดของจริงแล้วก็มีที่คาบด้วย ไหนน้องหอมเอาเอาให้ดูหน่อยที่คาบเป็นยังไง นี่ เดี๋ยวชุดนะจะมาพร้อมกับที่คาบแบบนี้เลย แล้วก็ ดาบจะอันใหญ่กว่านี้อีก
แม่ดูนี่ดาบเก็บได้
เดี๋ยวต้องรอชม
เก็บได้ด้วยแม่
เก็บได้ด้วย อือหือ เดี๋ยวเราต้องรอดู วันที่เราจะได้ชุดมากี่เนาะ
เอาไปลวดลาย
เราก็รออยู่
ลวดลายเหมือนของจริง
โอ้มีลวดลายเหมือนของจริงเลย อืม โอ้พี่น้ำเก็บใส่กางเกงเลยเหรอ
เก็บ
ส่วนดาบที่เราได้มากับ Model เป็นยังไงบ้าง
อืมเล็กเลย
มันเบี้ยวใช่ไหม มันงอแต่ของพี่โต้ไม่งอใช่ไหม ของพี่โต้ตรง
เออใส่ไอ้ครับใส่ตรงนี้
โอ้ใส่ตรงนี้เลยเหรอ
ยังไม่จับ
โอ้โห ชิ่งเลย
ดูนี่ดิ
ตอนนี้
กระบวน กระบวนที่แปดแล้ว
หมวกเอ้ย
รองเท้า
ตอนนี้ผมพร้อมใช่ไหม
ใช่วิกพร้อมแล้ว
แต่ว่าชุดยังไม่มา แล้วก็พวกเราก็อยากเล่นแบบ ก่อน ก็คือ เด็กๆชอบเรื่องนี้มาก แม่ก็เลยสั่ง Model กับดาบอันเล็กมาให้ก่อน เดี๋ยวดาบอันใหญ่กับชุดจะตามมานะคะ พร้อมกับรับชมการแสดงของพวกเราได้
อันนี้อันเล็ก
เนี่ยเล็กแต่ว่าก็เท่ใช่ไหมพี่น้ำ
เป็นเป็นเหล็ก
อืม
เหล็กเขาดีมาก
ไหนเป็นเหล็กหรือเป็นพลาสติก โอ้เป็นเหมือนเหล็กเลยอะ
แม่แม่หนูสับ
ดีมากเลยอะ เนซึโกะ เนซึโกะน่ารักจังเลยอะ
เนซึโกะจัง
ทันจิโร่ ทันจิโร่นี่คือใคร
เออเป็นพี่ของเนซึโกะ
เป็นพี่จริงๆเลยเหรอ เป็นพี่ของเนซึโกะจริงๆเลย แล้วก็
ทันจิโร่เป็นพี่
หรอ
เนซึโกะเป็นน้อง
แล้วที่เป็นผมสีเหลืองล่ะ
เอออางาซึมะเซนิสึแปดแสนตก
เป็นใครอ่ะ
ก็เป็นเซนิสึเป็นคน ที่โดนฟ้าผ่าแล้วไม่ตาย <laughs> เลยกลายเป็นผมสีทอง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คือตอนนี้เนซึโกะเป็นอสูรใช่ไหม แล้วทันจิโร่พยายามจะช่วยยังไงหรอ
อืมจะทำให้เนซึโกะกลับมาเป็นคนให้ได้
อืม ตอนนี้เนซึโกะเป็นอสูรนะ ดูหน้าอสูรสิ ไหน
ไม่ตอนนี้ยังเนซึโกะ
ตัวนู้นหรือว่าตัวนี้เนี่ย เหมือนน้องหอมเลย น้องหอมหน้าเหมือนอสูรเลยแต่เนซึโกะอันที่ซื้อมาน่ารักมากเลย ตกลงใครเป็นอสูรน้องหอม น้องหอมเป็นอสูรหรือว่าเนซึโกะ
หอมแหละเป็นอสูร
น้องหอมเป็นอสูร ตอนนี้ก็จะ นอนหลับใช่ไหม
จะสลบก่อนถ้าเกิดเจออสูรแล้วกลัวจนสลบไปก็จะใช้ปราณได้
อืมเราใช้ปานอะไรอะ
จะเทพมาก ดูดาบฉันด
ปราณอัศนีบะ
ี
ปานอัศนี แล้วทันจิโร่อะทันจิโร่ใช้ปาน
ปราณวาลี
ปะทันจิโร่ใช้ปานวาลี
พูดเหมือนอันนี้มาก
เนซึโกะก็คือไม่ต้องทำอะไร นิ่งๆเฉยๆเหรอ
ปราณเนซึโกะก็จะมีพละกำลัง
แม่อันนี้เล็กแต่อันนั้นใหญ่
เยอะแล้วก็มีมวลโลหิตอสูรคือระเบิดโลหิต
อือหือ มีระเบิดโลหิตด้วยอะข้าวหอม โอ้แต่ตอนเนี้ยเนซึโกะนะ คาบดาบไปก่อนนะ อ่ะ คาบดาบเลยเนซึโกะเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย คาบดาบเลย
ข้าวไม่
ไม่มี
นี่ก็
ได้
ที่คาบ
มีคาบแล้วเนี่ยที่คาบมันมีแล้ว
อืม
โลโนโลอาโซโล
ก็คนอื่นเขามีดาบกันหมดแล้ว น้องหอมไม่มีดาบ น้องหอมก็ไม่มีที่คาบอ่ะ
มีดิเชีย
ชอบกันไหมเนี่ย ชอบหรือเปล่า ชอบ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  พูด พูดก่อน ชอบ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 
ชอบ
เธอ
<laughs> ถูกใจเขาเลยแหละ ตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆกับเรื่องนี้เลยนะครับ
ลานอสูร จะมนให้ที่ในบึงสายฟ้าฟาดชิง
ชิง
เจือ
เอา
ทันจิโร่คอขาด
ทันจิโร่คอหายไปแล้ว
ต่อได้มันเป็นของเล่นเอ้ยมันเป็นรูป
อ๋อ เป็น Model
Model ไม่ใช่ของเล่น
เอาไว้ตั้งโชว์
อย่างสวยเลยด่ะ ตั้งโซตั้งโชว์ไปตรงโต๊ะตู้หนูก็ได้
โต๊ะต้นหนู
เอ้ยโต๊ะ
โต๊ะต้นน้ำ โต๊ะคอมเหรอ
โต๊ะคอมก็ได้
โต๊ะคอมต้นน้ำนี่มีไว้ทำอะไร ทำงานหรือว่าทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกมนะครับทุกคน
เอาไว้ดู YouTube ดาบพิฆาตอสูร
อ๋อ ไว้ดู YouTube แล้วแล้วดูช่องอะไรอีก
ดูในทีวี สามหมูซ่า
อ๋อ ดูช่องสามหมูซ่าด้วยใช่ไหม
โอ้ยแต่ดาบมันโคตรเท่
ดาบเท่มากเนี่ย แม่ขอให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อย
ของเซนิสึมันเป็นลายเท่
ดูนะ นี
โอ้ย
่ดูสิ
ของหนูดูลายเท่อะ
ของน้ำดาบดำปิดปี
เท่มาก
เพราะทันจิโร่มันดาบ
เท่มาก มีลวดลายสวยงามด้วย
มันชื่อว่าดาบนีจิรินดาบเพลิงสีจัน
แล้วก็นี่นะฟังเสียงนะ เป็นเหมือนเหล็กอะ
เหล็กเลยเหล็กแท้ โอ้แข็งมาก
นี่นะของดูของทันจิโร่หน่อย
ปอกดาบแม่แข็งมากเลยแม่
นี่ทันจิโร่
ดูนะ
นะครับปอกดาบแข็งมาก
เราดู ไหมแข็งมาก
แม่ใส่ดาบพี่น้ำด้วยดิ
แข็งมาก พี่น้ำ
เอาไปสับลูกโป่งไหม
ใส่ดาบใช่ไหม
เอาไปสับลูกโป่งไหม
ถือดาบก่อนนะทันจิโร่
สับปากลูกโป่งไหมแม่
ตึง สมมติว่าตัวนี้เป็นอสูร นี่อสูรตัวนี้สามารถทำนี้ได้ด้วยนะ ปุ้ม เป็นไง เป็นอสูรนะ
จานอัศนี
นี่คือเริ่มแรกก็คือยังไงอะพี่โต้
ดาบ
สมมติตัวนี้เป็นอสูรแล้วเริ่มแรกคือ
สับลูก
ให้ต้นน้ำก่อนเลยให้ต้นน้ำ
ได้ได้
ต้นน้ำกับ เนซึโกะไปขายถ่าน
ไม่ใช่เหรอ เนซึโกะอะอยู่ที่บ้าน
อ่า ตอนนี้เนซึโกะอยู่ที่บ้าน แล้วอสูรก็มาที่บ้านใช่ไหม อ่า พี่โต้ไปอสูรก่อนเลย
กัดกินให้หมด และเนซึโกะยังไม่ตาย
อสูร แล้วแล้วทันจิโร่รีบมาเข้ามาเหรอ
โอ๊ยฉันนึกถึงไม่ได้นะ
ทันจิโร่มาไม่ทัน
ทันจิโร่มาไม่ทัน แล้วทำไงต่อ
ก็จะพาเนซึโกะไปรักษาแต่ก็รักษาไม่ได้
แล้วทีนี้ เนซึโกะก็กลายเป็นอสูรเลย
เนซึโกะกลายเป็นอสูรนานแล้ว พอโดนอสูรกัดแล้ว วันนี้ก็ ไม่ตายด้วยไงก็เลยกลายเป็นอสูรไปเลย
อืม
เนสโกะ
และกียูก็จะมาแต่เราไม่มีกียู
เนสโกะ
อืม
เนสโกะขา
กียูนี่หน้าตาเป็นยังไง
อูหน้าตาน่ารัก
หล่อ
หล่อๆ
อะ
เนซึโกะน่ารักมาก
ที่แต่ตาแม่เป็นสี แดงอ่ะ
แม่เป็นอสูรไงน้ำ
แม่เปิดเออเนตรวงแหวน
แม่เป็นอสูร
เนี่ย
ตอนนี้เนซึโกะก็อาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านแต่ทันใดนั้นก็มีเจ้าอสูร
ใช่ ตอนกลางคืนถ้าเกิด
บึ๊กอะ
อสูรโดนแดดจะตายเลย
อ๋อ อสูรนี้จะเข้ามาตอนกลางคืน แล้วก็เข้ามา
ไอ้แกอยู่นะ งำ
กัดเนซึโกะไปแล้ว
แล้วก็ได้หนีไปแล้ว
แล้วก็หนีไปเลย แล้วทีนี้
อ๋อ พี่ต้องช่วยเราให้ได้
ทันจิโร่ก็กลับมาไม่ทัน ทันจิโร่กลับมาไม่ทัน แล้วก็ทำไงต่อ
แล้วก็
โอ้
แล้วก็เอ่อตกเขา
ทันจิโร่ตกเขาด้วย
แต่ว่ามันมีหิมะอยู่ไงก็เลยไม่ตาย
อ๋อ
กิยูจะเข้ามาช่วยทันจิโร่
อืม
แล้วพอทีนี้ใช่ไหมเออทันจิโร่บอกว่า ไม่ให้กิยูฆ่าเนซึโกะแล้วพอนี้ เออ ใครนะกิยูก็บอกว่าให้ไปหาคุณโอโดกราชิ
อืม
ให้ไปฝึกกับคนคน
อ๋อทันจิโร่ก็ต้องไปฝึกต่ออีกเพื่อจะมาสู้รบกับอสูร
แล้วพอทีนี้พอฝึกเสร็จก็ เอ่อไปเข้ารอบ ชิง
อืม โอเค
เข้ารอบสุดท้าย
น้องๆหลายคนทางบ้านก็อาจจะได้ดูบ้างแล้วใช่ไหม คือพี่เอโต้เขาก็ได้เล่าแบบเรื่องคร่าวๆ
ที่ดูจบเลย
ที่มาที่ไปของเรื่องอสูรนี่นะ
ทักล่าศูนย์
เออนักล่าอสูรเนี่ย
Demon slayer
ก็คือพี่โตเขาชอบดูมาก เขาก็จะนั่งดูตอนนู้นตอนนี้ตอนนั้น
หนู ชอบรู้มาก
วันนี้นะคะ ของเล่นก็ถูกใจสามหมูซ่ามากเลย ที่รอคอยแบบว่าขนาดอันนี้สั่งในประเทศนะ ก็รอหลายวันมากเลย
มานะ
อันนั้นชุดคือสั่งมาจากต่างประเทศเลยก็เลยใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวถ้าชุดมาแล้วพวกเรานะ จะมารีวิวชุดอีกทีนึงนะคะ
แล้วก็จะแสดง
แสดงจริงนะ
แล้วก็จะแสดงจริงด้วย เดี๋ยววันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ
มาสู้กับหมูป่า
บ๊ายบาย เนซึโกะ ข้าวอะไรอยู่ บ๊ายบาย ทันจิโร่ บ๊ายบาย